ไม่รู้เลยไม่ได้ทำกับพี่ตูนแล้วเหรอ เฮ้ยเราเคยซ้อมกับเอเอสปะ นายแฟง
ไม่เคยครับลุงไม่เคยครับ
เขาคือจากเมืองไหนสตาร์ปะ
สตาร์สตาร์
เก่งปะ
แอบเก่งครับแอบเก่งไอ้เก่งครับเก่ง อย่า report TikTok ผมนะครับขอร้องมีอยู่ช่องเดียว อะไรนะเฮ้ยวันนี้ใส่ไอ้นี่ด้วยลงนวมบอยเยส เดี๋ยวได้วันนี้ผมใส่ไอ้นี่นะลงนวมบอย ใช่ ครับผมครับ ครับผม อะไรนะ
เขาบอกวินเทอร์เยอะอะเอเอสอะใช่ใช่เหรอไอเธอร์
ใช่ครับลุงแบบมีพวกน้องอยู่นู่นครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับลุง
นึงนะ
แต่มันไม่ได้แบบเต็มมันไม่ได้แบบเต็มทุกคนนะครับลุงแบบไม่ได้ไปเต็มเซตนะครับลุงมันมีแยกไปเล่นที่อื่นด้วย
แล้วตอนนี้แก๊งไหนวินเทอร์เยอะสุด
น่า JK ครับลุง
เราอ่ะ
ใช่ครับ เมื่อกี้ผมโดนเสียงตามสายมาครับลุงเสียงตามสายไล่หูมา
มาง้ออ่ะพี่ตีไปไหนอ่ะวันนี้
<laughs>
ขอโทษนะที่เวี่ยงใส่
วันนี้เอ็มเขาตื่นยังไม่ตื่น
ตื่นแล้วไอ้เหี้ย
เพิ่งขึ้นปีนพี่ตีเพิ่งขึ้นปีน
โหดครับ
ขอโทษครับขอโทษครับผม
เอาไงดีโหดครับ
ขอโทษพี่ขอโทษผมบอกให้พี่ขอโทษครับ
พี่เซิร์ชเข้ามาในเพจมารีวิว
เออ
พี่ชิโร่ต่อยหนักสงสัยอยากเล่นไหมวันนี้
ใช่เหรอ
พวกกูจะเล่นสนับใช่ไหมพวกกูจะเล่นสนับ
อย่าไอ้สัตว์
ไม่ผมจะเล่นสนามครับ
อย่า
ผม
อย่าอย่า
ผมเอง
อย่าอย่าที่เราอย่า
ลุงดูมันอย่างลั่นอ่ะดูดิมันอย่างลั่นอ่ะดูดิ
เป็น
มันอย่างลั่นอ่ะ
นะพี่
วันหนึ่ง
อ่ะถ้ามึงสู้กูไม่ได้คือมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะสนับแล้วมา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 
มามามา มามา ดูอาจจะยังไม่เคยรู้ความลับของผม เอาหมัดเปล่าเหรอลุงมัน
เออ
หมัดเปล่า
เอาเลย
ดิ้งไม่เป็นนะเน้นสวนนะดิ้งไม่เป็นนะเน้น
เธอ
ครับพี่
เล็บชาแนล
เฮ้ย เอาเซดิ
ไม่รู้
เรียกครับ
นะครับใครจะถ่ายรูปกับลุงแม็คครับมาเลยครับ
เรียก
อย่า
หนึ่งคนพี่เอาลงมาเลยไหม
อะไรนะ
เอาลงมาเลยไหมครับพี่
เอาไปเลยเอาไปเลย
ลงมาเลย นี่ อันนี้คือเอเวอร์นะครับเวอร์ของอาเธอร์
ใครจะถ่ายรูปกับลุงแม็คมาทางนี้เลยนะครับ
ดูดิไม่มีแตกไม่มีแตกนะไม่มีแตกนะวงนัว
มันเล่นมีดได้เปล่า
ได้พี่ได้ได้
มึงใช้คอมอะไร
i5 Gen 2ครับลุง
โอ้กากจัด ถ้ามึงพูดว่า9,800นี่คือกูจะจับมึงไปยัดไม้เลยนะ
แต่ผมเล่นได้หมดเลยครับมีไหม
เรื่อง
โง่จัดไอ้เหี้ยแฟงอะ
เอามา
ดูดิดูสนามกูดิตายไหมตายไหมไหม
มามา มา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 
ตายไหมไหม
มึงจะต่อยกูทำไอ้เหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
มาลุงมา
สนามอย่างร้าน
มามามาไอ้กระจอก
เมื่อกี้ไลอ้อนทักใครเสียงหรอ
เอ้ย
อะไรนะ
เอามา
ไป
โอ้เว้ยกูแตก ขอเพลงขอเพลงเลยมา
มึงก็ได้แค่มีดอะแฟง
มามาลุงมามา
เอ้า แล้วใครหายไปคนนึงเอ้าทำไมไม่มี
ไปก่อนเลย เว้ยขอโทษครับลุง หนึ่งเท่านะครับลุงหนึ่งเท่านะครับ
อ๋อไอ้เนิร์ด
ติดสตาร์ทได้เฉยไอ้สัตว์
เนิร์ดไปไหนเนี่ย
เอ้ามันมีวิธีแก้ครับลุง
วิธีแก้
เต็มหัวไม่แตกเว้ย
เอานี่เอา BKB เอา BKB
อุ้ยสองรอบอะไม่แตกอะ2-1 2-1เอ้าเอ้าเอ้า ที่ผมยังไม่ได้รันแฟงวีทูเลยนะนี่ลุง
ไป
มารันแฟงวีทูตบลุงเลยนะ
มาเหอะมา
หากันได้ควัก
อ้อน
รันเรียบร้อยละ
เนิร์ดไปไหน
มาอยู่ในประเทศเนี่ย
อ๋อเนิร์ดอยู่ในนู้นนะใช่ไหม
โอ้กูแตก เฮ้ยเริ่มหงุดหงิดว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแอบสิงนะแอบสิงนะ แอบสิงนะ
อันนี้ไม่คิดนะ
เอ้าไม่เกี่ยวดิลุง
กูไม่ได้ปั๊มเลือด
เอ้าไม่เกี่ยวดิ
อ่ะปกติมันใช้เกาะป้ายตัดไม่นับ
เอ้าเอ้า
อ้าวมันไม่ขี้ไงไอ้ควายมันไม่ขี้ไงมันได้ดิ
เอ้าได้เอ้า ได้เหรอ อะได้
เฮ้ยแฟรงค์ทำไมยืดไม้อย่างนั้น
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้ผู้ชายนะไอ้สัตว์
เอากระซ้ำแบบนักแข่งไงครับลุง โอ้กูตีหัวไม่เคยตายหรอกไอ้เหี้ยเอ้ย
หมายอย่างยืด หมายอย่างยืด
เออ
หมายอย่างยืด
โอ้
ไปไปไป
อุ้ยเนี่ยมีคมนะผมบอกเลย นั่ง
มันเต็มหัวไม่ตายมันคือเรื่องของเรื่องอะ เจ็บ มือตกจังวะแฟงอ๋อ
พี่ชอบคอมไหม
มือตกอะไรครับดูใหม่ มือตกอะไร ใส่แล้วพี่ใส่แล้ว โอ้กูยืดเฉยเลย
ลุงครับลุง
ว่าไง
มีคนเขาอยากคุยกับลุงอะครับเนี่ย
ใครวะ
ตรงเนี้ยครับลุง ตรงที่วาร์ปมา
ใครอะ
ผมไม่รู้จักเลยนะครับ
แล้วคือใครอะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงไม่สแกนให้รู้เลย
เออ
น่าจะ FC ครับลุงน่าจะ FC ทางบ้านครับ
โอ้
กูแค่ลองทิกไอ้เพชรได้เฉยเมื่อกี้เนี่ย หันซ้ายอะหันซ้ายอะ
เขาพี่เขาทักมาบอกว่าขอหลังรีนะพี่เขาบอกเงี้ย
หนังลีเหรอ
ใช่ครับลุง
นานไหมเนี่ย นานว่าหลังเรีย
ก็อีก20 นาทีครับลุง
ก็เล่นก่อนก็ได้มั้งเขามาพร้อมยังไงแล้วเล่น
เขาบอกว่าเพิ่งเล่น airdrop เสร็จบางคนไปอาบน้ำครับลุง
โอเค
คือจะ
มีดดีกว่ามาแฟงมา
โหลครับลุง
โอ้ลุงไม่ไหวกับผมหรอกครับมีดอะ
ลุงแม็คครับ
ครับ
ตัวจริงใช่ไหมครับ
ครับผมว่าไง
ผมทำแก๊งอยู่ครับลุง
แก๊งอะไรครับ
ไอ ผมทำอยู่ประเทศที่มันมีเรื่องโบชมพูอะครับลุง
อะไรวะเรื่องโบคืออะไรอะ
ลุง
ที่ให้เปลี่ยนไปเปลี่ยนโบอะครับลุง
ลุงไม่รู้เหรอครับ
ผมขอใจเย็นนะผมสั่นมากเลยลุง
อะไรอะเรื่องที่ไปเปลี่ยนโบคืออะไร
โบ
ไอ
อะ
โบที่ตัดอ้อยมันเคยเอาไปลง
เป็น
ในคลิปตัวเองครับว่าให้เปลี่ยนโบให้หน่อยได้ไหมโบชมพูบนหัวครับลุง ใช่แล้วผมทำแก๊งอยู่ที่นั่น
อ่า
ลุงผมขอคำแนะนำหน่อยลุง
มันบอกว่าหลังรีแล้วยาวๆตามนี้คือจบโอ้โหดูแม่งนะ
คำแนะนำเหรอคำแนะนำทำแก๊งเหรอ
ใช่ลุง ใช่ลุง
ไม่มีเลยดิ
ลุงเดินตอรี่หาคนไงแต่ผมไม่ได้เดินตอรี่หาคนนะลุงผมตบไหล่อ่ะ
ตบไหล่ไปถึงยังไงตบไหล่อะ
ลุงทำเป็นตอรี่หาคนแต่ผมทำเป็นตบไหล่แบบลุงผมเล่นสตาร์ลุงแล้วผมเลื้อนเล่นปกติอะลุงแต่คือพอเราผมแบบ
อ๋อตอนนี้อยู่สตาร์เหรอ
ใช่ครับใช่แล้วผมเจอใครถูกใจแล้วผมก็จิ้มแล้วก็มาทำแก๊งกันเลยลุงแล้วผมก็หมุนวงล้ออะลุงหมุนวงล้อชื่อนัดกันว่าเอาชื่ออะไรนู่นเลี่ยมนู่นเลี่ยมนั่นเลี่ยมนี่ step นู่น step นั่นผมก็ทำเรียนแก๊งขึ้นมาแก๊งหนึ่งอะลุงในสตาร์ลุง7 คน
อ๋อก็ได้นะก็เป็นแนวทางของตัวเองดีนะไม่ต้องทำตามใครก็ได้ก็ถือว่าได้อยู่นะ
ใช่มัน ลุงแต่มันจะยื้อใครยื้อคนมันยากดิลุงมันไม่ได้เหมือนแบบยังไงอะผมสั่นมากเลยแต่จริงๆลุง คือ ผมจะบอกว่า มันไม่ได้เหมือนมีคนเข้ามาตลอดอะลุงมันต้องไปหาเอา
แฟรงค์แกล้งดื้อซะด้วย
อืม
เองอะลุง
ไม่รู้ว่ามันถ้าการหาคนมันคือพรหมลิขิตว่ะมันคือ
ใช่ลุงมันก็เลยเป็นชะตาของ7 คนที่ผมเอาขึ้นมาในสตาร์ลุง
อืม อืมฮึ
คนเดิมๆยังเกาะกันดีครับแต่คนใหม่ๆที่เข้ามาดูเหมือนไม่ไว้ใจกันเลยโดยที่อายุผมอาจจะเป็นคนอายุน้อยอะครับลุง
เออ อ่า อ่า
คนเด็กที่ไม่ได้มีคนที่โตกว่ามาเข้าใจแต่คือ ผมก็หาคนที่มีอายุที่มีวุฒิภาวะแบบมากพอเข้ามาด้วยลุงเข้ามาผสมอยู่ในกับกลุ่มที่มันเป็นเด็ก
ก็หาคนที่มันขยันขยันน่ะ เดินเข้าไปในเมืองก็เจอคนที่เราอยู่ด้วยกันเออเล่นด้วยกันบ่อยๆก็ดึงเขามาก็ได้หมายถึงแบบว่าเวลาเราเล่นกันน่ะเจอคนที่ถูกใจ ก็เอามาอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูแลก็ดูแลเขาดีๆอ่ะ
ถูกใจเราก็ถูกใจเขามันไม่เหมือนกันนะครับลุง
อืมก็เป็นไปได้นะเอาจริงๆอ่ะ
ครับถูกใจผมแต่ไม่ถูกใจเขามันก็เลยทำให้เขาเลือกที่จะไปแต่ผมไปไม่ได้เพราะว่าผม
อืมอืม
ต้องทำต่อถูกไหมพี่
อืม
ถูกไหมครับใช่ใช่
อืมอืมอืม
โอ้ยผมสั่นไปหมดเลยผมขอหายใจแป๊บนึงนะ
เฮ้ยใจเย็นส่วนมากที่หาคนก็ไม่มีใครนะหมายถึงเนี่ยพวกไออ้อนพวกอะไรก็เจอกันก็เอาเจ็บมาจิ้มพวกนี้มันก็อยู่ด้วยกันตลอดอ่ะ
ผม โอ้ย
แล้วก็เล่นเกมกับน้องๆทุกวันอ่ะ
ลุงระดับเขาระดับไหนผมระดับไหนลุงมันต่างกันลุงถ้าเขามองว่าผมเลื้อนแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นของลุงคือเขามาด้วยฝีมือมาด้วยทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องเก่าๆมาเป็นฝีมือของเขาเองครับลุงยุค
เฮ้ย ไม่เหมือนกัน
FiveM แรกๆผมยังเอาปืนยิงคนอื่นอยู่เลยครับ
อ๋อ
จริงๆใช่ผมก็เลยเห็นยุคนี้เขามีอาวุธมีอะไรเข้ามา
เนี่ยอย่างคนเก่งเนี่ยกูก็เจอข้างทางนะอย่างไอชิโร่เนี่ยกูก็เจอข้างทางนะ เออเสียงน้องมันแบบว่าใช้ได้ก็เอามาเน้นเน้นเสียงเป็นหลักก่อนนะถ้าเสียงมันโอเคดูดีๆ
อ๋อ
ก็ดีอะ
โอ้ยสุดสุด
เสียงอะ
โยโย่ขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิก
สุดมากเลยครับติดตามใช่ใช่ผมยังสั่นอยู่เลยตอนแรก
ซีเรียสเอาเป็นของตัวเองอะไม่ต้องตามมันทำตามใครหรอก
ทำยังไงอะลุงมันก็มีแต่คนที่จะไม่เชื่อใจดิลุงเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่มีการ
ไม่แรกๆไงแรกๆเข้ามามันก็ไม่มีใครเชื่อใจใครหรอกหมายถึงแรกๆอ่ะแรกๆ JK ก็เป็นบางทีก็ไม่เชื่อใจใคร ก็คุยกับคนเดิมๆอ่ะพอมันเออเริ่มดีขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ เพราะคนที่เข้ามามันจะจับจะพูดใช่ครับมันจะจับคู่กับคนที่
อยู่ด้วยกันนาน
แบบคุยได้แค่กลุ่มของเขาอะครับ
ๆอ่า ไม่ดีนะหมายถึง
มันไม่ได้มากล้าเปิดใจกับพวกผม
ถ้าเอาคนใหม่เข้ามาก็ต้องให้คนเก่ามาดูแลแทนเดี๋ยวมันก็สนิทกันแป๊บเดียว แต่ถ้ามันสนิทกันไม่ได้ก็ต้องมองผ่านอ่ะเพราะว่าแสดงว่ากลุ่มเก่ารู้ว่าไอ้นี่แม่งไม่ดีจริงอ่ะถ้ากลุ่มเก่ามันยอมรับแสดงว่าไอ้เนี่ยมันดีจริง
อ่าครับ โอ้ อ่า มันมีผมยืนอยู่แค่20 คนเองครับตอนเนี้ยที่เล่นได้
มันก็เยอะนะก็เยอะนะ
ใช่ แต่ยืนเต็งอยู่ประเทศนั้นนะครับแต่โทษทีครับลุงประเทศมันคนเข้ามาเพราะว่ามันมีเรื่องที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องโบครับเข้ามาก็คือมันก็ลงแก๊งแล้วมาตีเลยมันเป็นประเทศเล็กๆลุงอย่าไปโฟกัสอะไรเลยนะครับ
โบแดงคือเหี้ยอะไรวะกูต้องไปเปิดดู
แค่ คือมันเรื่องโบชมพูอะครับพี่
YouTube ไปเนี่ย มันคืออะไรอ่ะคือ
มีใครทันไหมครับ
ใครทันไว้แฟงทันปะ
คืออย่างนี้ครับลุงคือมันมีผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหม
เออเออพี่แฟรงค์
เอา
ลุง
ใช่ใช่
แฟรงค์ผมพี่ว่าลุงไม่เห็นภาพมาพี่ก็เห็นเหมือนกัน
พี่เธอสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาใส่โบชมพูใช่ไหม
อ่า
แล้วที่บนหัวนะลุงแล้วมันอะไปซ้ำกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่มีแก๊ง
อ่าลุง
อ่า
แล้วทีเนี้ยผู้หญิงที่มีแก๊งอะที่ใส่โบเหมือนเขาใส่ก่อนอะเขาก็บอกว่าถอดโบให้หน่อยได้ไหมสีมันเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วพอเขาบอกว่าถ้าผู้หญิงอีกคนก็บอกว่าแบบทำไมต้องถอดอะไรเงี้ยแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็แทงแล้วมันก็เลยเป็นแบบเหมือนไวรัลในเฟซ IC อ่ะลุง
ใช่ใช่
อ่ะ
ว่าแบบ
ครับลุง
มึงทำเหมือนในคลิปดิแฟรงค์
เหมือนแบบใส่
อ่ะมึงทำเหมือนในคลิปดิมึงทำเหมือนในคลิปให้
อ่ะแฟรงค์
ซ้ำ
กูดูดิ
มึงกับกูมึงกับกูมึงกับกู
กันไม่ได้
อ่าอ่าได้
เดี๋ยวกูเป็นผู้โดนกระทำ
ครับพี่
อ่า
เหี้ยชอบไหวเยอะ
นะพี่ผมขอเป็นผู้โดนกระทำใช่ไหมได้ไหม
อ่ะ เปลี่ยนให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ทำไมต้องเปลี่ยนหรอคะ
เปลี่ยนให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับลุง
ทำไมต้องเปลี่ยนหรอคะ เนี่ยมันอย่างเงี้ยลุง
ใช่ลุง
แค่เนี้ย
แล้ว
ครับลุง
เล่นเรื่องใหญ่เลยเหรอ
คือ
จริงครับลุง
ใช่คือมันเป็นไวรัลเลยคือแบบประมาณว่าแบบไอโบมันก็มีอยู่ไม่กี่ชิ้นนะลุง
อ่าอ่า
ใช่ลุง
มันก็ใส่ซ้ำกันอยู่แล้วอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วเขาไปไล่ให้ถอดไงเขาจะใส่คนเดียว อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
คือแก๊งเขาจะใส่แก๊งแค่แก๊งเดียว
แค่นั้นเลยครับ
ไม่ผู้หญิงคนนั้นเลยคนเดียว
ใช่ครับ
คนเดียวอ่ะนะ
เลย ใช่คนเดียว
เย็ดเข้เพื่อให้คนในเมืองไม่ใส่อะนะเขาจะใส่อยู่คนเดียวเนี่ยนะ
ใช่ห้ามใส่เหมือน
โอ้โห ทำไมเขาไม่เล่นออฟไลน์อ่ะ
ก็นั่นไงลุงมันก็เลยกลายเป็น
ครับลุง
feel story ภายในเมืองหรือเปล่าครับลุง
ไวรัลไงแบบเขาก็แชร์แบบมันหลายเสียงไงครับ
ครับลุงแค่เรื่องแค่นั้นเลยครับ
เออแต่มันก็เป็นเรื่อง
ผมมายืนฐาน20ใช่ไหมครับยืนฐาน 20แล้วคือแอดเขาก็ต้องไปเอาคนที่มีแบบมีคนมีอะไรเงี้ยมาเล่นมาตีกับพวกผมก็คือโดยให้แบบสวัสดิการให้เขามาขึ้นมาตีพวกผมอย่างเดียวเลยครับ
แต่ อ่าอ่า อืมอืม อ๋อก็ดีนะก็ดีนะก็ดีนะไม่เหงาดีถือว่าไอ้เรื่องโบนี้มันก็ดีอยู่เหมือนกันนะมันเรื่องเล็กๆทำให้เรื่องใหญ่ได้มันก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะ
ใช่ ไม่กล้าลงเมืองใหญ่เลยครับลุง
จริงครับลุงมัน
เออ
ผมว่า
มันแก๊งไปกดประชาชนนะครับลุง
อ๋อ
ใช่ใช่ครับมันเขาเป็นประชาชนก็เลยไปกดเลยประมาณนั้นครับลุงแต่คือที่ผมเล่าให้ลุงฟังครับถ้าเข้าประเด็นคือนั่นแหละครับเรื่องคนไปคนเข้ามัน เกี่ยวกับอะไรให้คนอยู่นานนะครับลุง
ต้องหาเด็กอะเด็กสัก10 ขวบอะ
เด็ก10 ขวบ
ใช่เกณฑ์ทหารตอนเท่าไหร่วะ 22ป่ะ
ยอด
21 ครับ
20 ครับลุง
21นั่นแหละมีเวลา 10 ปีอะที่มันจะอยู่กับเราอะเพราะว่าน้องๆกูคือมึงต้องหาเด็กๆไว้ก่อนอันนี้ถ้ากูแนะนำนะถ้ากูแนะนำนะมึงต้องหาเด็กๆอะ
21ครับ จัด
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเด็กๆอะมันจะอยู่บ้านเล่นเงินของเงินพ่อแม่อยู่เข้าใจไหม
จริงจริงครับลุง
และถ้ายิ่งโตไปอะมันก็เริ่มมีงานมีการทำแล้วมันก็จะเริ่มจากพวกเราไปไวแล้วเราก็ต้องหาเด็กๆมาก่อนสัก
ครับลุง โคตรสาระ
14 14 กำลังดี
สุดยอดครับ
เอาจริง <laughs> เอาจริงๆ
ครับลุง
เนี่ยน้องๆกูเนี่ยอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยอย่างไอ้แฟรงค์เนี่ยไอ้แฟรงค์มึงอยู่เท่าไหร่ตอนเนี้ย
จะ22ครับ
มึงอยู่กูตอนเท่าไหร่
ตอน 19 20เนี่ยมา
20ปะ
เออเห็นป่ะแป๊บเดียวมันก็เริ่มออกไปทำงานแล้วนะแต่มันก็กลับมาได้
อุ้ย โอ้
แต่ถ้าเอาจริงๆก็อยากหาคนที่มันอยากอยู่อ่ะหาคนที่มันอยากอยู่อ่ะ ยากว่ะถ้าคือ
ลุง
JK มัน ต้องพูดว่า JK มันมีชื่อด้วยไง
ตามคอนเซปต์เลยครับลุง
คนมันก็เลย คนมันก็เลยอยากอยู่เยอะ
แสดงว่าใช่ลุงทำมาดีถูกแน่นอนเลยแล้วมันมากลุงที่ทำมาแต่ละอย่าง
เพราะว่ามันมีน้องๆน้องๆมันมีชื่อด้วยไงคนอย่างพวกไอเวสพวกไอเตอร์มันก็มี FC ที่อยากมาเล่นด้วยอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
คนมันก็เลยอยากอยู่เยอะๆเยอะขึ้น
ผมตัวสั่นเจอผมมาถามอย่างเงี้ยลุงจริงผมขาสั่นเลย ไม่มีปัญญาเข้าแฟมเลยลุง จริงครับไม่มีปัญญาจริงๆไม่มีปัญญาแล้วลุง
เขาได้เขาได้แฟบอะ
สอบ3-4 รอบไม่ติดเลยครับ
ใช่เหรอมันสอบยากเหรอมันแค่กรอกใบโง่ๆเองนะเห็นเขาบอกกันล่าสุด
ยัดห้องก็ไม่ทันอะไรก็ไม่ทันลุง โคตร
ไว้เจอกันที่แฟบไว้เจอกันถ้าจากมาเล่นอะมาเจอกันได้
บื้อ ไป พูดจริงเปล่า
เดี๋ยว
ขอบคุณครับทุกคนผมขอโทษที่มายืนตรงนี้ด้วยขอโทษครับ
เดี๋ยวคุยได้คุยได้คุยได้มึงคุยดีมึงคุยดีมึงไม่ได้มาเกรียน
ขอบคุณครับ พี่เธอขอบคุณครับพี่แฟง
ครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ไอ้แฟงมันทำเนี่ย
ผมอยากพี่เธอ
ขอบครับโอ้ลุงสู้ผมไม่ไหวหรอก
อยากเล่นด้วยครับ อยากเล่นกับพี่เวสอะลุง
ได้ไว้มึงคัดฝีมือเข้ามาเด